ก็หลังจากได้มีการบอกบุญ ญาติโยม ก็ได้ ทยอยถวายปัจจุปัจจัย ก็ ตอนนี้ช่างเราก็ได้มาติดตั้งฉัตร เพื่อเตรียม พิธีในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ เวลา สิบโมงสิบเก้านาที ก็เชิญชวนญาติโยมได้มาอนุโมทนาสาธุการในบุญในครั้งนี้ และหลังจากนี้ก็ทางวัดเราก็ได้ทำการ สวดมนต์ภาวนาตั้งแต่เมื่อคืน จนถึง วันที่สิบสอง เรียกว่าสามวัน สามคืน เพื่อเป็นการสวดมนต์ เพื่อเป็นการเจริญพุทธมนต์ ก็ขออนุโมทนาในครั้งนี้ที่ญาติโยมได้ร่วมจิตร่วมใจถวายปัตตุปัจจัย เพื่อเป็นสมบัติแห่งพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนาในครั้งนี้ด้วย ก็น่าจะวันพระป่าก็จะได้ถวายปัตตุปัจจัยให้แก่ช่าง เพื่อเป็นการปิด ปิดงาน ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยทีละเล็กทีละน้อย การที่ถวายปัตตุปัจจัย สิบบาทยี่สิบบาท ก็เป็นบุญเท่าๆกัน บุญก็คือการทำแล้วเกิดความสบายใจ ใจของเราเป็นใหญ่เป็นประธาน ทำแล้วสบายใจก็ทำไป เพื่อ ให้เป็น ปูชนียสถาน พระอุปคุตทันใจ เพื่อเป็นอนุสรณ์ เครื่องคุณงามความดีที่เราทำไว้ดีแล้ว ก็ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน การละครั้งหนึ่ง ได้สร้าง คุณงามความดีไว้ในโลกนี้ให้กับโลก ให้แก่สมบัติแห่งพุทธศาสนา เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขได้อยู่ในร่มโพธิ์ร่มไทร ของบรมพุทธศาสนาสืบต่อไป ทางวัดพระธาตุสองดวงก็ขออนุโมทนาในครั้งนี้ด้วย ที่พวกเราได้มีน้ำจิตน้ำใจค่อยๆทยอยกัน ก็ขอเชิญชวนนะในในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นการถวายพระอุปคุตและยอดฉัตร อัญมณีห้าชั้นและรวมถึงบ่อบ่อน้ำสระน้ำ ก็ขอได้บอกบุญบอกความสบายใจกับพวกเรา ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้เจริญในธรรม